เอาไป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  น้ำท่วมเข้าสู่เกาะโบบะ
เฮ้ยเราไปทางไหนเนี่ย
ที่ชอบเราไปทางนั้นเข้าซ้ายเข้าซ้ายรอบนี้เข้าซ้ายพ่อหมีมาไหม
เฮ้ย แม่หมีไม่สปอนวะ
อ๋อน่าจะเป็นเอาไว้แบบลือไอเป็นเหยื่อไงเป็นเหยื่อล่อหมีถ้าสมมติว่าเราไม่อยากสู้กับมันนะ
ตายแล้วตายรับวะ
แต่ดีนะที่ไหวพริบของกูคือแบบว่าสู้ไม่ไหวก็ไปคราฟลูกธนูมาใหม่แล้วก็แบบยิงจนได้อะ
ใช่วะไอ้เหี้ยทำไมมึงไม่ลงคลิปย้อนหลังวะ
<laughs> เยี่ยมจริงเลยโอ้ยกัปตันน่ากลัวจังเลยครับ
เฮ้ยไก่
ใช่เหรอ
เออบนเรือเราขาดไก่อีกตัวหนึ่งพอดีเลย
กู
ไข่ไก่เหลือๆเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่ลูกธนูไม่เหลือเอ้าหอกอ๋อหอกอยู่
ใช้ปืนจับเพื่อน
ไม่จะเช็ค Ranger Station มาทางนี้
ไปไง นะมึงไปไหนแล้วเนี่ย
มึงไปไหน
อ๋อ
ให้บอกทุกอย่างเลยไง
เจอกูแน่ไก่ตัวเนี้ย
เย่เย่จะจัดไก่ซะแล้วอ่ะเอ้ย เจอหมีว่ะกัปตัน
เสียงอะไรวะ มันมาจากยอดเขาตรงเนี้ย
เจอนอนเจอนอนเจอนอนเอาหมา
ลูกหมีเนี่ย ชุมจังวะลูกหมีเนี่ย
เออ ขอโทษนะเพื่อนแต่มันจำเป็น ดิ้นพลานดิ้นพลาน
เฮีย
<laughs> ดิ้นพลาน
ปลดล็อกเลยว่ะเฮียฆ่าหมี10 ตัว
cover dance แกน่ะมันหนังหมีไงล่ะเฮ้ยหัวหมีแล้วว่ะบานาน่ามันจะจิโกจิโก
กินน้ำอยู่เพื่อน
จิโกจิโก
เออ เออ
เฮ้ยโดนแทงด้วยเหรอ
ไม่โดนหรอก
อ๋อซ้อมไว้
แสดงไปงั้นแหละ
เวลามึงโดนจริงจะได้ไม่ต้องร้องเยอะไงล่ะล่วงเลย
เอ้ย
มาแล้ว
ทางนี้เรามาแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่เราชิดซ้ายไปเลยตอนแรกเราชิดขวาไปไงไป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  เออลืมครับมาเชเต้เลยกลับมาเอาจริงป้ายอย่างงี้กูดูไม่ออกเนี่ย Rally Station ไปทางนี้ ทางนั้นแหละกัปตันไปไหนอะ
เช็คดูไงเผื่อมึงหลง
อ๋อเฮ้ยมีทางลงด้วยครับ เฮ้ยเคลียร์ครับกัปตัน เฮ้ยใช่ทางที่เรามาปะเนี่ย
เจอแล้ววะ ไม่ใช่
เออตรงนี้มีต้นไม้เยอะกว่าว่ะ ไม่ใช่ก็ บ้าแล้วครับ
ใช่เหรอ ว่าไม่น่าใช่นะมันไม่มีร่องน้ำอ่ะ
แต่เบอร์รี่มีรอบที่แล้วก็มี เนี่ยเบอร์รี่ก็ไม่มีเนี่ยมึงเก็บไปแล้วเนี่ยกัปตัน
เออมาทำไมทางนี้อีกวะ
โอ้หลอนอีกแล้วต้องให้บอกทุกอย่างเลยไง
เนี่ยแล้วบอกรู้ทาง
มึงบอกไงเอ้ยตรงนี้ไม่เคยมาใช่ไหม
แล้วบอกศึกษามา โอ้โห
ทฤษฎีกับปฏิบัติได้
เนี่ยเดี๋ยวดูป้ายเองเดี๋ยวดูป้ายเอง เชื่อใจกูเชื่อใจกู
เดี๋ยวกูยัง
ป้ายอยู่ไหนวะหาป้ายก่อน
ตอนนี้กูอยู่ไหนเนี่ยช่วยผมด้วยครับ <laughs> กัปตัน
ไอ้เหี้ย
<laughs> ผมหลงครับ
เซียนหลงไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้ยผิด
โอ้ย โอ้ยฮิว
สี่เราไปแล้วใช่ไหม
Ranger Station ไปแล้ว4 กับ 6ยังไม่ได้ไปป่ะ
4 6โอเค
เดินงงในดงป่าก็กู
เดี๋ยวพาไป4 กับ 6
เฮ้ยพาไป4เลยเหรอ
กูจะพาไป4
หาก็ได้ก็ได้ก็ได้ทักซี่ยัง
แถวพุ่มไม้ตรงนั้นก็ดูดีนะ4 กับ 6ไม่เอาไปแล้วเหรอวะเออ4
หรือว่าเราเคยมาแล้ววะ
กับ 6เนี่ยทางแม่งคุ้นมากเลยนะ
เออทางคุณมากเลยนะ
บอกแล้วให้ทำไปตั้งแต่เมื่อวานมันจะได้ไม่อันนี้ไม่งง
ไม่อะง่วง
ก็ อ๋อนี่ไงเราไปสี่เหลือหกหกที่ต้องไปฝั่งนี้ไก่อีกแล้วอ่ะ
กุ๊กกุ๊ก
เมื่อวานผมยังไม่เจอเลยนี่หว่า น่าเอาปืนมาด้วย
ยิงไก่
ยิงมึงอะ
นี่มาแล้วมึงก็มั่วอีกพึ่งเหรอพึ่งแล้วว่ะเฮ้ยลืมเอาโอ้โห ได้เอาไอ้ที่จับแมลงมาไหม
ไม่ได้เอามาว่ะ
แม่งเอ้ยเผื่อไปเก็บได้ไงวะ แย่เลยอ่ะ
แย่เลยไม่ได้เอามา
ไปจับนะเดี๋ยวกินรอ จะหาเก็บน้ำผึ้งเอาแล้วกันดีนะมันไม่กัดเราอ่ะไม่กัดว่ะ
มึงรู้ว่าผึ้งสมัยนี้แม่งกัด
<laughs> ใช้คำว่าอะไรนะ
ต่อย
ต่อยเออเฮ้ยใส่นมด้วยเหรอ
<laughs> เออ
<laughs> เฮ้ยผึ้งเขาใส่นมสู้เหรออันนี้คือยังไงเนี่ยโอ้ขวานก็ไม่ได้เอามาอดตัดต้นไม้เลยโอ้ตกปลาเอาแล้วกัน
เอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวตกปลาก่อน ทิมตูด ทิมตูด
เหลืออีกตัวนึงเหลืออีกตัวนึง
โอเคโอเค
ไอตัวนี้แม่งตายยากว่ะ
มันธรรมดาวะ มันเอาเหมือนกันเอาเรื่องกันด้วยตัวเนี้ย
<laughs> เป็นมวยเหมือนกันดีกว่า
เป็นมา เป็นงานนี่ว่ะ
<laughs>
<laughs> เออกูควรจะนอนเร็วๆนะได้หนังกับหัวอีกแล้วอะ
station 6จริงๆมันต้องแยกไปฝั่งนู้นนะอันนี้กูมาเช็คไม้ว่ามีต้นไหนตัดได้หรือเปล่า เฮ้ยถ้ำว่ะ
เฮ้ยมุดถ้ำเบ้า
แล้วทำไงตัดเอ้ยตัดได้ว่ะไม่ใช่เต้ตัดได้
โอ้ต้องใช้มาเชเต้เท่านั้นด้วยโอ้โหดีจัง ขอบใจเด้อ มืดว่ะ
ไฟหน่อยไฟหน่อย
ต้องไฟแล้วครับคุณผู้ชมครับจังหวะนี้ สวย กับตันหินเอ้ยดินหินอะไรของกูวะ
จัดการเลย
แม่หัวใหญ่กว่าตัวอีก
<laughs>
ถ้ามีใส่ชุดนี่กูว่าใช่เลยเนี่ย
พวกคิดเยอะ พวกคิดเยอะอย่างนี้แหละ
ไอ้พวกหัวโตอ่ะ
<chuckles>
ออกไปได้เลยเหรอถ้าสมมติว่าเราไม่ตัดเนี่ย
อุ้ยไม้พังว่ะ
<laughs> ไอแอปนี่มันจดหมายน่าจะถึงแล้วเนี่ยอ๋อ
<laughs>
ป้าป้าอยู่นี่นานมากแล้วอ่ะ
เอ๊ะอันนี้มัน station เดิมปะเนี่ย
มิรันดาก็บอกว่าตามมาอยู่ตลอดเลยอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ทางใหม่เนี่ยแล้วทางนี้เรายังไม่ได้ขึ้นเหรอเราขึ้นไปยัง
เออ มันแค่คล้ายกับ station เก่าน่ะ
แต่เราก็ต้องขึ้นไปไม่เหรอ
ขึ้นไปขึ้นไปตัดไม้ก่อน ต้นไม้ไอ้แบบเนี้ยต้นสนเนี่ยยังชอบเลยปลูกน่าจะสวยอยู่ได้แต่ไม้ด้วยตัดอ่ะดีกว่าต้นปาล์มอีกอ่ะ
แต่โอกาส drop เม็ดมันก็จะน้อยเพราะฉะนั้นต้อง
เออ
ฟาร์มให้ได้มากที่สุด
เมล็ดไม่ได้เลย
เท่าที่จะทำได้
รอบก่อนได้เมล็ดไปเยอะอยู่
ขึ้น มีจดหมายแล้วว่ะ ฉันไม่เห็นเอโร่ทั้งคืนเลยอ่ะฉันถามมิเรนด้านะแต่เธอ และเฮลี่ก็ไม่บอกฉันเลยอ่ะ เหมือนเขาพยายาม
โอ้
<laughs> เหมือนเขาพยายามซ่อนบางอย่างอ่ะ ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะออกจาก Triple Charge บ๊อบบี้ต้องดูแลอะต้องคอยดูแลหมีใช่นั่นแหละ บ๊อบบี้เหรอ
โทษทีว่ะเพื่อนเราฆ่าหมีของนายไปแล้ว
โทษทีนะ <laughs> โทษทีนะพ่อหนุ่ม เข้าไปดิรออะไรอ่ะ
กินอาหารเนี่ย
อ๋อเดิม
กูแดกถ้วยเข้าไปแล้วว่ะโทษที
โอ้กินทั้งถ้วยเลยครับหนูหนู เฮ้ย ได้ประแจว่ะ
ได้ปัจเจว่ะ
เย็ดเควัยรุ่นโฟคิงว่ะ อะไรอ่ะ
เฮ้ยเจอผู้เล่นว่ะ
แท้งรีเสิร์ชผู้เล่นอะไรวะ
เจอคนว่ะ
เฮ้ย จอนนี่ คุยมันเด
เดฟ
เออ ไงพวก โอ้แกเป็นนางฟ้าที่ช่วยฉันออกไปใช่ไหมเนี่ย โอ้ฉันอยู่นี่มานานมาก โอ้พวกเอ้ย
โอ้พวกเอ้ย
ฉันแบบว่านึกว่าจะตายซะแล้วถ้าไม่เจอพวกนายเนี่ย
โอ้ยพวกเอ้ย
ทริปแห่งอนาคตของฉัน แทบจะรอไม่ไหวแล้วล่ะ มาสิ ถ้ายังแบบว่าอยากเป็นแบบว่าคนอยู่หนึ่งในหน่วยแบบแพรซับนายอะนะ นายอยากได้คนที่แข็งแกร่งปะล่ะฉันเนี่ยแข็งแรงมากเลยนะบอกเลย ฉันน่ะยกของหนักๆได้สบายมากเลยนะหน่วยแบบเขาเรียกอะไรนะใส่พละกำลังว่ะ
ในเมื่อมึงอวยตัวเองขนาดนี้มึงไปยกทะเลให้กูดูหน่อย
<laughs> ยกทะเลเลยเหรอ เอ้ย เอ้า มึงอ่านสคริปต์เหรอ
<laughs> เดจาวูปะล่ะ
อะไรจ้าวู เมื่อกี้ไปกดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
สับสวิตช์ไง2/3แล้วเนี่ยเหลืออีกที่นึง
หาเก็บแล้วข้างบนกันดูดิมีไหม เฮ้ยมีกล่องไม้มีของด้วยขอบคุณครับ
เออนิดนึง
ลงไปทางไหนอะลงไปเลยเหรอ
กลับทางเก่าดิ
อ๋อนึกว่าโดดลงพื้นเลย โดดเหวไปเลย คิดสั้นซะแล้ว
อ้าวมายังอ่ะ
เข้าไปถ้ำยังไง ไม่เห็นเจอเลยวะไปไหนวะ
ไม่ตกใจหน่อยเหรอ
อยู่ไหนวะ
<laughs> ไอ้เหี้ยชื่อแม่งขึ้นเฉยๆหรอกเวลาอยู่ใกล้กันอ่ะ
เฮ้ย โอ้ยตกใจหมดเลย โอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญเอ้ยขวัญมา
โอ้โหเย้ เย้ เย้เย้
บ้าจริงเชียเอา ไปไหนต่อแล้วนาย
สองไง
หาทางก่อน
หาป้ายก่อน
หาทางกลับมันมีทางที่เรายังไม่ได้ไปแล้ว tower ที่เราไปแล้วใช่ไหม
สี่เออสี่กับไปเนี้ยเราไปแล้ว สี่กับหกอ่ะ เหลือสอง
เบอร์รี่ลีเดอร์อยู่ไหนอะกัปตันอยู่ไหนอะ
ตัดไม้อยู่ ไม้เยอะดีว่ะ
เฮ้ย แอปแม่งหลงอีกแล้วต้องหามันอีกแล้ว
<laughs> ใช่เหรอวะ
โซโลเลยโซโลเลยเหมือนโซโลเลยมึงเนี่ย มึงอยู่ไหนเนี่ย
เจอฐานสองแล้วเจอฐานสองแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ เอากูหลงอะเนี่ย
<laughs> เดี๋ยว ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เนี่ยเซอร์ไพรส์ของจริง อุ้ย อุ้ยตีสอง เฮ้ยมีการโดดตัวใหญ่ปะเนี่ยตัวเล็กเนี่ย
ตัวเล็กตัวเล็ก
ดูสิจุกจุก เฮ้ยเฮ้ยหลังๆนี่โดนทุกเม็ดเลย กลางคืนมันโหดจังวะ เออ
รัศมีโจมตีมันกว้างขึ้น
เออ
เปิดฮาคิ
แม่งอย่างน้อยเราก็ได้เนื้อเยอะมาก
เนื้อสดเหรอที่ว่าต้องเอาไปทำเชื้อเพลิงอ่ะ
ใช่อาหารสดอะผลไม้สดหรือเนื้อสดอะไรสดก็ได้
คุณนึกว่ามันจะมีแร่ชนิดพิเศษที่เป็นแบบคล้ายๆแร่น้ำมันเพื่อเอาไปเผาซะอีก
มัน มีไทเทเนียมอยู่แต่มันยังไม่มีปลด ไม่รู้ในก่อนที่จะมีหรือเปล่า
ไทเทเนียมเอ้ย นั่นไง
นั่นไงคืออะไร
ใช่ปะเห็นเสาสตูดิโอแบบลางๆอ่ะเห็นปะ
เย้เคเสาสตูดิโออัดเพลงเหรอ
เออไปไปค่าย FM กันหน่อยเรา
เย้เค F สบาเอ็มว่ะ F สบาลาฮึมว่ะ
ออกจากตรงนี้ไงเนี่ย
ไหนลงทางไหนอะ ตรงไปเนี่ยเหรอ
นู่นน่ะเสาลางๆอยู่นู่นน่ะเราไปทางลัดเลยแล้วกัน
อันตรายเนี่ยนะครับเป็นอะไรขึ้นมาจะรับผิดชอบเนี่ย
มึงไง
ไม่อะ
เฮ้ยตรงนี้ลงได้
โดดลงไปเลยเหรอ
บ้าเหรอค่อยๆไต่ลงมาเลยเจอไก่อีกแล้วเนี่ย
อ๋อเห็นละหนึ่งเสาสองเสา เสาเนี่ยยังไม่ได้ไปกันเนี่ย
เมื่อกี้เราไปเสาสี่กับหกเสาสองต้องไปทางนี้ เสาสองไปทางอ้าวมึงอยู่ไหนเนี่ยข้างหลังมึงเนี่ยกูอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
ไหนมึงไปไหนเนี่ย ใช่ไงใช่ทางนั้นถูกแล้วเออต้องให้บอกตลอดเลย
เออเดี๋ยวรีบกลับมาจับไก่แล้วก็ออกเรือกันต่อ คุณดูเขาชอบดูตอนเราออกเรือมากกว่าไม่ชอบดูเราตอนติดเกาะหรอก
ชอบดูตอนกูนอนอะ
<laughs> ดูทำเหี้ยอะไร
เซ็กซี่
ใช่วะมึงใส่ชุดนอนแบบเซ็กซี่เหรอวะ
ใช่ นอนในเรือนี่แบบ แอปไปนอนด้วยกันไหม
ใส่สายเดี่ยวนอนหรือวะอย่าท้ากูนะ
เย่เย่ ว้าย อือ อืออุ้ย อือเอ้ยหวดแม่นจังไง เฮ้ยสู้โหด หวดหวด ดี สวยเยี่ยมครับ ดีครับ
เก่งมากกล้ามากขอบคุณมาก สองขึ้นบนขึ้นบนไปอีก
กูว่าทางเดิมน่าจริง
สองมานี่ขึ้นบนไปอีก ไม่รู้ว่าสองถ้างั้นตอนแรกที่เราไปก็คือสองเหรอถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวลองไปดูก่อนถ้ามันต้องเป็นทางที่มันต้องผ่านบ่อพิษอ่ะใช่ แสดงว่าสองเราไปแล้วสองสี่เราไปแล้ว ถ้างั้นนะ
6 8
แต่ว่ามันเป็นสี่กับหกไอ้ยหกเมื่อกี้เราไปหกมา
10 12 14นี่อย่าบอกพี่เนี่ยไปเนี่ย
เนี่ยบ่อพิษไง เออ
แม่งมั่วอีกแล้ว
เราไปแล้วไปไหมกะ ไปแล้วเราผ่านบ่อพิษไปแล้วอ่ะ
ที่ใหม่ เข้ามาดูที่ใหม่
หลอกกูปะเนี่ย
ไม่เราต้องหาหลอดไฟก่อนนี่หว่า
นะไอ้เหี้ยหลอดไฟชัดเลย
อ๋อแอปเอา ขาดค้อนว่ะมันเหมือนว่าเราต้องวางอุปกรณ์อะพวกอุปกรณ์ช่างอะหาอุปกรณ์ช่างมาอีกอันนึง
อะไร
มันขาดอะไรไม่รู้ว่าเป็นพื้นที่อะน่าจะเป็นอุปกรณ์ช่างเอามาวางป้ายตรงนี้มันมีป้ายบอกอยู่
ค้อน ถ้างั้นมันก็น่าจะเหลืออีกที่หนึ่งอะสตูดิโออีกที่หนึ่งอะ
เนี่ยตรงนี้เนี่ยไหมเนี่ย เสร็จแล้วมันน่าจะทำอะไรสักอย่างได้อะ ไป
เออกูว่ามันน่าจะทำอะไรสักอย่างแหละ
เอ้ยคิดเหมือนกูเลยว่ะมันต้องทำอะไรสักอย่างแน่นอนเลยว่ะ
เออ โอเค2กับ6เราไปแล้วถ้างั้นสี่ สี่ก็คือทางตรงข้าม6เมื่อกี้เลย เดินขึ้นไปใหม่
เนี่ยแล้วมันก็จมแล้วกูไปไม่ได้เห็นไหม
มันก็วิ่งลุยไปเลยดิกูลองตกลงไปรอบนึงแล้วพิษมันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะ
แล้วไม่ลองตกเองไง
<laughs> ไม่ 4กับ6 2ไปแล้ว
โอ้ย tower เจอแล้วเอ้ยนี่ไงสะพาน ให้มันเร็วๆสิไปไหนวะเนี่ย
ไม่
ไม่เหี้ยอะไรล่ะครับ
<laughs>
ถ้าโดดนี่คือจะล่วงปะวะ
โทษทีว่ะ คนต่อเรือก็มีหน้าที่ของคนต่อเรือที่ต้องทำ
งั้นกูมีหน้าที่นอนกูนอนละ
เออ ทำไงเอาสะพานลงอ่ะ
จะรู้ไหมล่ะ อ๋อไอ้นี่หรือเปล่า เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
โอ้ย
เหี้ย <laughs> เจ็บไหมน่ะ
จะหล่ออยู่แล้วเย็ดเค ไม่อยากจะคุย
ทำได้ไงอะเพื่อนเก่งมากเลย
ธรรมดา
ตบมือหน่อย
คนมันฉลาดอะกินปลาเยอะๆนะน้อง ปลาซิวอะ
<laughs> ปัดสร้อยปัดสิวปัดสร้อย
<laughs> ขึ้นเลยปะล่ะ
ขึ้นเลยเดี๋ย รอกูด้วย
กูต้องกดก่อนเล่นในเรื่องให้จบก่อนมันจะได้ไม่เห็นไปแล้วไปแล้ว
<laughs> เย็ดเก้หนังหมา
ที่นี่คืออะไร station 4มีจดหมายแล้วอ่ะ
เออ
ไอ้พวกเด็กๆมันสู้กัน
ทำไมเสียงมาดู
แอซิดควรจะรู้เรื่องนี้ว่าจะต้องหยุดเขาฉันพบอยู่แถวพุ่มนั้นแล้วไม่เจอใครเลยเราคงต้องเรียกลินโออ๋อมันโทรเรียกแบบว่าเรียกใครก็ได้ช่วยรับเราที
นี่ไงค้อน
ฉันบอกว่าเฮนรี่จะปลอดภัยนะอะไรอ่ะ
นี่ไง กูว่าแล้วมันต้องมีระบบท่อน้ำดิวะมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะต้องโดนมันลงไปตักน้ำชั้นแรกตลอดถ้าเรือมันสร้างได้หลายชั้นน่ะไอ้เหี้ย
อ๋อจะบอกว่ามันสูบท่อจากน้ำด้านล่างได้
เออ มันต้องมีระบบประปาดิวะ
ในเมื่อเราก็มาครบแล้วเพราะฉะนั้นโอเคเปลี่ยนเกมจบแล้ว
จบแล้ว
ไม่เจออะไรเลย
ไอ้นี่ไงได้รหัสมาแล้ว
ด้านไหนอีกอะ อ๋อ
2601พอสับครบปุ๊บมันอยู่ที่หน้าจอไงจำไว้
เออว่ะทำไมไม่สังเกตวะ
หรือมันขึ้นในนี้วะ
แล้วกดตัวทีมันมีแผนที่บอกกันด้วยอ่ะเช็คเรียบร้อยแล้ว
เอ๊ะ ไอ้เหี้ย <laughs> น่าจะกดตั้งนานแล้ว
Do not lose อย่าหลง
โอเคเราได้พิกัดมาแล้ว
มีสัญญาณเอ้ยแต่เรายังไม่ได้หลอดไฟเลยนะ
เราได้ค้อนพวกได้อะไรมาแล้วมันน่าจะทำหลอดไฟตรงนั้นแหละไป
เออว่ะได้คอร์มาเมื่อกี้นี่ว่ะ
ข้างบนขึ้นไปดูยัง บนสุดอะ
อย่างอะไรไปดูดิขึ้นได้ปะ
ขึ้นไปน่าจะไม่ได้ปะ ไปเราจะได้ขึ้นเรือแล้วก็ออกเดินทาง
ไม่เอาหนูอยากอยู่ที่ก่อนหนูไม่ไปไหนหนูจะอยู่นี่ หนูจะตามหาแอสติส
เอองั้นมึงก็อยู่นี่แหละ
บ๊อบบี้หนูจะช่วยเลี้ยงหมี
เออมึงก็อยู่นี่แหละ อีหลังผึ้ง
เก็บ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 
ไม่มีตัวผึ้งไงหรือว่ามันบินเฉพาะช่วงเช้า
มันหลับไงตอนนี้ก็สวดมนต์นอนแล้วตอนนี้
เหี้ยล้ำว่ะผึ้งแม่งสวดมนต์นอน
<laughs> ไหนมันอยู่ไหนเนี่ยหลงอีกแล้วโอ้
ไอ้อยู่ข้างล่างมึงเนี่ยอย่างน้อยก็เอาเนื้อสดมันไปทำไอ้นี้ได้อะน้ำมันได้
เฮ้ย มาเชเต้เอาหัวไปเซ่
พังว่ะ
พังเหมือนกันว่ะ
อาวุธอาวุธ
ไม่เท่าไหร่นี่
ตายเหรอ
เออ
เก่งว่ะ
ธรรมดา
เก่งมากกล้ามากขอบคุณมาก
เอาลูกธนูมาด้วย
บ้ากูไม่ได้เก็บไปเลย
อย่ามาตอแหล
กูแค่เดินไปดูศพเฉยๆมีดินที่ขุดอีกปะเนี่ย
ตอนนี้เรามาแล้วไม่ใช่เหรอ
มาดูดินไงเผื่อสปอนใหม่
มันไม่มีหรอกมึงรู้สึกความจริงดิมันมีสปอนบ้าหรือเปล่าดินบ้างสปอนได้ ดูหนังมากไปเล่นเกมมากไปแบบ
มึงพูดถึงความจริงในขณะที่มึงขว้างฮุกทะลุบ้านเมื่อกี้เนี่ยนะ
<laughs>
<laughs> มึงจะขว้างฮุกล้มไม้เหรอ
นี่ดูอะไรที่เหนือชั้นกว่านั้นไหม
<laughs> ตกเบ็ดในเกาะอย่างนั้นไอ้เหี้ยถ้าได้ปลานะกูจะหามากเลย
รอดูตอนเบรกกระตุกแล้วกัน
ไปไหนแล้วเนี่ยมึงหลงอีกแล้วเนี่ยมานี่
กูตกได้ปะ
ไอ้วะ
ได้ปลาดุกว่ะ
ไหนดูหน่อยดูหน่อย
เดี๋ยวรอดูตอนดูกระตุกนะ นี่ไง
<laughs>
ทำไมอ่ะนี่ยังไม่ชินอีกเหรอ
มึงพกมาตั้งแต่แรกมึงพกมาตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า
ไม่พกโอ้ไม่พกปลามาเลย
อย่างงี้ก็เดินตกไปได้เรื่อยๆเลย
เนี่ย นี่มันคือเบ็ดสแตนยังไงล่ะ เนี่ยกูได้แซลมอนอีกแล้วเนี่ย <laughs> จุกรูเราต้องไปหลังไหนเนี่ย
สองไปทางนี้
ไป ranger 4ไม่เหรอ4 หรือ 2
สอง
2 3 6เอ้า
เราเพิ่งออกมาจากสี่เพื่อน และไอ้ฝั่งตรงข้ามสี่ก็คือหก สองคือบ่อพิษ
เอาเหวีย เอาเหวีย
ไม่สู้แม่งแล้วไอ้เหี้ย
จัดการเอง ของดีทั้งนั้นอ่ะ ไหวเปล่า
ไหว
ชิบหายแล้วธนูไม่มีแล้ว ลูกดอกไม่มีแล้ว
เอาออกดิ วิ่งไปเลยงั้นอะ
วิ่งไปเก็บมันแล้วก็มาเอาใหม่
<laughs> มึงวิ่งไปเก็บลูกดอกที่ปากตัวหมีอยู่เพื่อมายิงใหม่เหรอ
เออ <laughs> ยืมหน่อยเพื่อน
เก่งจังวะ
<laughs> ได้แล้วเนี่ยชนะเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า โอ้ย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 